กันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจ
จอนไม่อยู่เหรอคะ
จ้า มันไปทำงานที่คาสิโนที่เวกัสนั่นน่ะ มันไปนะมันก็ไม่บอกเจ๊สักคำหนึ่งโทรมาเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ แล้วงานทางนี้นะมันก็ทิ้งไปหมดเลยหนู
แล้วเขาฝากอะไรถึงพิมพ์บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ฝากเลยจ้า มันเป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าแล้วคะ เท่านี้นะคะ แม่พิมพ์
พิมหนูไม่ทานอะไรเลยเหรอลูก
หนูไม่หิวค่ะแม่ พิมพ์ขอตัวก่อนนะคะ
ฉันจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะคุณ คุณดูสภาพยายพินสิคะ
เดี๋ยวผมจะไปพูดกับพิม
ไม่มีประโยชน์หรอกคะ เรื่องของความรักน่ะ ยิ่งห้าม ก็ยิ่งทุรนทุราย คุณเห็นไหมคะ ตั้งแต่ยายพิมพ์สางไข้น่ะ เป็นยังไง มีแต่แย่ลงแย่ลง มันเป็นความผิดของเราทั้งสองคนนะคะ นี่ถ้าหากว่ายายพิมพ์ต้องเป็นอะไรไป ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้ตัวเองเลย
ฉันเคยหลอกตัวฉันเอง ว่าไม่เสียใจ แม้เธอจากลาฉันไปไกล ก็ไม่คิดถึงเธอเลย และแล้วเมื่อวันได้ผ่านมา และแล้วน้ำตาก็เริ่มไหลริน แล้วเสียงหัวใจก็บอกมาให้ได้ยิน ว่าฉันไม่ลืมเธอได้เลย อยากให้เธออยู่ตรงนี้ เหมือนที่เป็นฉันวันนั้น แม้ว่าสองเราต้องห่างเหินกันไกลแสนไกล อยากบอกเธอว่ายังรักเธอ ฉันก็อยากลืม
ทำไมแกงส้มแกมันถึงได้จืดเหมือนกับน้ำล้างจานอย่างเงี้ยฮะ วางสลับที่กันหรือเปล่า
เปล่าหรอกค่ะ ช่วงนี้มะลิก็รู้ตัวเองค่ะว่ามะลิมือตก
อ่ะ แล้วทำไมมือถึงตกล่ะไปรักใครเข้าหรือเปล่าฮะ
โอ้โหไม่ได้รักใครเขาหรอกค่ะ แต่นึกถึงคุณพิมพ์กับคุณจอนะคะ หายไปทั้งคู่เลย ป่านนี้จะเป็นตายร้ายดีไงมั่งก็ไม่รู้
จะไปสนใจทำไมอ่ะ นายหน้าเขาทำตัวเองแท้ๆและอีกอย่างไปพ้นจากเมืองนี้ได้ก็ดีแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะชัย อ้าว ไอ้นี่เนี่ยคนหนึ่งก็อะไรของมันนะแหมมันเป็นวัยรุ่นใจร้อนจริงๆเชียว
แหม คนก็ยิ่งใจไม่ดีคุณชัยก็ชอบพูดจาให้เรา
นางนิสัยนี้มาจากใครวะไม่ใช่ฉันแน่นอน จัดการ Very good. Good. Excuse me. สวัสดีค่ะ
ผมกลับมาแล้วครับพี่
จอน โอ้ยจอนน้องรักหายไปไหนมาฮะ จอน
คุณจอน
จอน จอน
โอ้ย มาอยู่ที่ไหนมากันเนี่ย
ดูสิ
แกยังโกรธอยู่เหรอ
โกรธ
นี่แกจะไม่ต้อนรับพี่ชายแกหน่อยเหรอ
โอ้ย พี่นี่มันบ้าจริงๆเลยอ่ะ
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจของกัน จะโยงใยความสัมพันธ์